สิได้ มันสิได้ อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานพี่รีบเห็นบ่บัดนี้มันก็สิบ่ได้ถ่ายมื้อนี้ก็ต้องถ่ายแล้วเพราะว่าพ่อๆแม่ๆเพิ่นโอ๊ย พ่อๆแม่ๆเพิ่นนั่นเพิ่น ติดตามเพิ่นก็ถามจั่งซี้นะในคลิปเก่าคลิปใหม่
มีขอเพลงอยู่บ่เพลงหยัง
มีหลายเพลงเลยแต่ว่าเรามี list เพลงไว้แล้ววันนี้คือเพลง
เสียตัวให้ผัวเขา
เออ
ฮะ
เสียตัวให้ผัวเขาของคุณแม่วัชรพรสมสุข
บ่ต้อง
เออ
อุ้ยแต่สูงอ่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ไหลเลยนะหนูร้องเพลง
โอ้ ขอโทษด้วยครับตั้งใจ
พี่
ละขาดอะ
เออๆพี่ได้
ไหล
ว่าบ่มีคนเบิ่งหรอกหลายช่องปานนี้
ฟังอยู่พี่ถ่ายคลิปไว้ด้วย มีถ่ายไปเลย
ไหลอีหลี เจ็บคอทั้งไอทั้งอหย่างอุ้ย
พี่ฟังอยู่นะเมื่อคืนเนี้ย
ไหล
นิดเดียวเอง
แต่ก็ มันก็ไหลอะเออ
แต่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ใช่ไหมเมื่อคืนอืม
แล้วคือแบบฝุ่นอยู่หน้าเวทีก็แบบร้องจับไมค์ไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
ฝุ่นมันเยอะอะ
หายังนี่หาบ่กดเด้
ให้ถ่ายแล้วเด้
โอ้
มาบ่ต้องถามใครแล้ว
มันสูงไป <laughs> เปลี่ยนเพลงได้ไหม
เอาอะไรเอาอะไรจะเอาอะไรเอาอะไรเอาเพลงอะไร
โอ้ลูกชิ้น
มันมีเพลงอะไรบ้างนะ
เพลงอะไรอะ
โอ้ย
เสียตัวให้ผัวเขา <laughs> ขโมย
เมื่อกี้อะไรกี้อะไรกี้อะไร อย่ามองหน้าเถอะ
อ่า
<laughs> เอาเพลงอะไรอะ
อะไรนะเขียนฝันไว้ค้างฝา
เพลงกันไหม
เอาแต่เว้าก็เพี้ยนเหรอ <laughs> ผู้เว้าแหม
โอ
เอ้ย้เพลงอันนั้นก็ได้เพลงอัน
ย
แม่สุน่ะเพลงอีกอะไรนะเพลงหนึ่ง เหยียบเหยียบอะไรน่ะ ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
จำเสียงไม่พ่อเหรอ
เออเออเออจำเสียงเลี้ยงพ่อก็ได้
สรุป
จำอะไรนะ
ร้องเพลงนี้ได้ไหม
จำเสียงเลี้ยงพ่อ
เอาเพลงนี้ได้ไหมช้างช้างช้าง
สังคมสาวเลย
<laughs> ไม่ได้
มีโคก
ร้องง่ายไง
<coughs> สมาธิ
จะเริ่มลองหน้าที่ที่สองนะครับ
อะไรอะ เหยียบย่องเยืองยางจำห่างเมืองแม่ยา จากบิดอนมารดา มองข้าวในหน้าแล้วใจหาย สงสารแท้ สงสารพ่อแม่จับใจ ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้ เพราะทั่วนาไร ดินแดง เหยียบย่องเยืองยางปลายทางที่กรุงไทย พ่อแม่จ้าลูกลาไกล พอช่วยกันได้ ยังมีแรง ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอฝนแรงจำต้องไป ขายแรง มากันแล้ง กันตาย ไม่ต้องห่วง เมืองหลวงก็เมืองเรา จงไว้ใจลูกสาว งานหนักเบาลูกทำได้ พอมีเงินเดือน จะรีบส่ง ไม่เสียดาย ลูกจะหา มาให้ เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ เหยียบย่องเยืองยาง ลูกห่างก็คงห่วง พอรู้เรื่องเมืองหลวง ไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ เราในดวงจิต ลูกรู้ผิดรู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอทดแทน
ลูกจากบ้านนา
อืม
โอ้ย เก็บผ้าจากบ้าน
นี่อันตัวเสียสมาธิ <chuckles>
เขาได้ด้วย ไอ้รักจักรยานเขาแล้ว
อ่า โอเค
อย่ายิก
มันมีท่อนซ้ำบ่
มี
มันเป็นอย่างนี้มันหมดเลยชีวิต
อ๋อ <chuckles>
นะ
มีเหรอ มีแหละ แต่จำไม่ได้แล้วว่าท่อนไหนเพราะว่าไม่ได้ร้องนานมาก
อ๋อ
มันต้องร้องเพลงของโคราชแหม
โคราชเอาไว้อีกคลิปหนึ่ง
บอกว่าเป็นหยัง
<laughs>
จักไอ้เว้ย
อะไรนะ
อะไรวะ
หัวใจ
อะไรวะ อะไรวะ
ไอ้นายอยากบอกกับน้อยนะ
เพลงอย่าง
นี่อะไรวะ เออเอาใหม่เอาใหม่คุ้นๆอยู่
<laughs> ไม่รู้
ลมพัดวอยจักเป็นไงหัวใจมันเหงา
กำลังมา
ยังซ่าเราฝึกเพลงมวนเพลงว่ามัน มึงมาเล่าหลองแต่ละเพลงในว่าที่เศร้าเราอีหยังเนี่ยโอ้ คือเรา
อยากฟังเหรอ
เอารู้จักเหรอ
เพลงโคราชอะมันมีอยู่
เอาที่เป็นลำๆก็ได้นะ
ยังไงอุ้ยร้องไม่ได้โคราชถ้าเป็น
เขาเรียกว่าอะไรอะ ร้องได้พี่เคยเห็นหนูอยู่ในคลิปอยู่ในพวกนี้มันเปิดอยู่
ไม่หนูร้องไม่ได้ อันนั้นพ่อคำมอดร้องให้ฟัง
ช่อยแล้วหรือเปล่า เอาเหรอ
ใช่ หนูร้องไม่ได้จริงๆ พ่อคำมอดร้องให้ฟัง เคยฟังแต่ว่าร้องไม่ได้
เหรอ
อืม
นี่เข้ากับโลเคชันแรงเดะนี่เขียนฝันไว้ข้างฝานี่
<chuckles>
อ่ะสักท่อน <coughs>
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้ จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อ เข้าเมืองเสี่ยงดวงเดียวดาย งานแรกรายได้ที่ใจเสาะหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้า รอท่าไม่ไหว เช่าห้องโทรมซุกนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ได้สิเบิดของเขาแล้วนี่ก็เลย
ภาพฝันข้างใจย้ำเตือน ฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ
พอละ อันนี้เรื่องจาก
โอ๊ยจะไปคนยังกับคนว่ามียังไง นี่ เอา
บ่มากิน น้ำตาลกิน หวานบ่
บอ
เอาแม่นหยัง
นี่
<chuckles> ให้น้อง
มันจะกินเหรอมันเผ็ดนะ
เฮ้ยเอามาดิ อย่า
เอาปิดคลิปไปนะปิดคลิปให้หน่อย
อย่า
โอ๊ย
มีอะไรจะฝากไหม
อ่ะฝากเลยครับ
ก็ฝากกด เอ้ย ฝากกดไปละฝากติดตามน้องปายเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หัวนี้เศร้ามากเลยเปล่าหอย
เออมี อันแฟนคลับเพิ่นถามว่าช่องสิได้กลับมายามใด
ยังไม่มีกำหนดเลย
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่ประเด็นคือทำไมมันถึง ไม่ได้
มันเป็นเบอร์ของพ่ออำนวย
อ๋อน้องบ้านมีโทรศัพท์ตัวนั้น
ไม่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 
ไม่มีแล้วแต่ว่า
แม่นบ่
ถ้าไปหาพ่อหน่อยบอกว่าหนูขอเมลกับรหัสหน่อยหนูจะเข้า YouTube แค่นี้ช่องน้องปาย
รหัสแต่มันมีแต่ว่า ก็มันมีแล้วแต่ว่าพอมันเข้าไปแล้วใช่ไหมรหัสแต่มันจะส่งไปเบอร์ของพ่อ
ก็บอกพ่อเขา
เคยบอกแล้วพ่ออ่านไม่ตอบ
ก็โทรไปเลยไม่
<laughs>
บางทีแกอาจจะไม่ว่างไงแกทำงานหลายหน้าโทรไปเลยโทรไปหาแกเลย
ไม่กล้าโทรกลัวพ่อไม่ว่าง
เดี๋ยวพี่ทำให้
อืม
100
นี่ฟังไว้
โอ้ย <chuckles>
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ ไปกินนี่เลย
พอหลอดนัดถ่ายคลิปอีกแล้วเนี่ยวันนี้
ถ่ายคลิปอะไรร้องเพลงนี่เหรอ
ร้องเพลงนี่แหละ
บ๊ายบาย
อ๋อโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยเอ้า
thank you thank you ขอบคุณมาก
เออไปมึงไปแล้ว
เดี๋ยวข้างนอก ไปห้า
คือถ้าปลอดภัยค่ะขับรถดีๆนะ
สู้ๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกวัน เราจะสู้ไปด้วยกันวันนี้เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยมาก
เพราะว่าพี่นั่งดู หน้าเวทีมันเหมือนเรากังวลอ่ะมันเหมือนกังวลว่าจะไอจะอะไรอย่างเงี้ยจะไอจะอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อย
แล้วก็ฝุ่นก็อะไรด้วย
ใช่
มันก็เลยดู นั่นแหละ
วันนี้แบบ
แต่มันก็ไม่ได้ เพี้ยนอะไรเยอะนะมันนิดนึง ถ้าได้ฟังนะ
หันไปมองหน้าพี่ช้างพี่ช้าง
<laughs> พี่เห็น
โอ้ยแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้อยู่วันนี้
อ่า โอเค
แต่ก็ถือแบบถือว่าแบบ นั่นแหละ
เดี๋ยววันหลังพี่จะไอ้นี่ดีกว่า มันต้องหาที่สงบสงบนะเวลาร้องเพลงเนาะอย่างเงี้ยมันคนมันรบกวน
เนี่ ยติดตลกอ่ะ
ติดตลกแล้วแบบอารมณ์เราไม่ได้ เพลงแบบถ้าสมมุติมันเป็นอารมณ์เพลงที่ดีมันเป็นอารมณ์เพลงที่เศร้าอย่างเงี้ยพี่ก็อยากให้แบบมันถึงเข้าถึงอารมณ์เพราะว่าคนดูพ่อๆแม่ๆเขาดูเขาแบบเขาอยากได้ยินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เสียตัวให้ผัวเขานี่ต้องร้องได้นะแต่วันนี้ไม่มีพลังไม่เป็นไรเอาวันที่แบบพร้อมพรุ่งนี้วันนี้เราหยุดพรุ่งนี้เราใช่ไหม
วันนี้จะขึ้นไปเช็ค sound ตัวแฟนว่าจังใด
ที่ไหน
เฮ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้สิ
เออพรุ่งนี้เอา check sound อีกใช่ไหมโอเคโอเคเราเจอกันนะ
โอเค
เออเข้ารอแล้วบ๊ายบาย
ขับรถ
เจอกันบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้
ดีๆนะ
สู้ๆเราจะปังไปด้วยกัน
เช่นกัน
บ๊ายบาย